อ่ะเดินไปเลยค่ะ
เรารอดบาปที่ผูกมัดสู่เสรีโดยพระองค์ ไม่มีผู้ใดจะต้านทานเรา ไม่มีที่ใดจะกั้นเราไว้ มีพระองค์เปิดทางแม้ภูเขาจะมาขวางก็ทลาย ไม่มีผู้ใดจะต้านทานเรา ไม่มีโซ่ตรวนใดมัดเราไว้ ทรงเป็นความเข้มแข็งชัยชนะเราไม่ต้องกลัวสิ่งใด เราเป็นลูกของพระองค์ ใครจะกล่าวหาว่าเราบาปชั่วช้าเพียงใด เราสะอาดแล้ว พระโลหิตพระองค์ช่วยใจ เราเป็นบุตรที่ทรงรักของพระองค์เมื่อเชื่อวางใจ เรารอดบาปที่ผูกมัดสู่เสรีโดยพระองค์ ไม่มีผู้ใดจะต้านทานเรา ไม่มีที่ใดจะกั้นเราไว้
สวัสดีครับ ชื่อนัทนะครับผมเป็นพนักงานบริษัทนะผมอายุ 23 ปีครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายคัญชนวันเจริญใหม่ครับ อายุ 19 ปีครับ ตอนนี้เป็นนักศึกษาอยู่ครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ
ผมชื่อแบดครับ อายุ 30 ครับ
ชื่อเฟิร์นค่ะ อายุ 30 ค่ะ
ครับ พวกเราทำธุรกิจอยู่ร่วมกันครับ
เราเป็นลูกของพระองค์
แรงบันดาลใจที่ทำให้ผมอยากเข้านะครับ ก็น่าจะเป็นผมเห็นว่ากิจกรรมดูน่าสนใจน่าค้นหาเลยครับ เพราะว่าดูจากการแนะนำของกิจกรรมผมก็รู้สึกว่ามันก็น่าหลงใหลด้วยความที่ผมเป็นคริสเตียนตั้งแต่เด็ก ก็อยากจะเรียนรู้พระคำของพระเจ้าเพิ่มมากขึ้นครับ
เรารอดบาป
ค่ะก็สำหรับการมาวันแรกนะคะในอัลฟานะคะ ก็ตอนแรกก็รู้สึกตื่นเต้นนิดนึงค่ะ แต่ว่าพี่ๆในกลุ่มอัลฟานะคะ มีการต้อนรับอย่างดีแล้วเราก็รู้สึกเหมือนเป็นครอบครัวเดียวกันค่ะ
บรรยากาศในกลุ่มอัลฟาก็เป็นกันเองครับผมสบายๆก็ได้นั่งคุยกันพูดคุยกับเพื่อนๆ ก็คือตอบคำถามได้แล้วแต่ว่าเราอยากตอบอะไรเลยครับผมเพราะว่าไม่มีผิดไม่มีถูกเรามาแบ่งปันความคิดกันครับ
บทเรียนที่รู้สึกว่าประทับใจมากนะครับ ก็เป็นบทเรียนเกี่ยวกับ การอ่านพระคัมภีร์นะครับโดยส่วนตัวผมแล้วนะครับ ผมรู้สึกว่า เราอ่ะก็มีคนบอกว่าให้อ่านพระคัมภีร์ใช่ไหมครับ แต่ผมอ่ะ ก็ยังไม่รู้ว่าวิธีอ่านพระคัมภีร์ที่ถูกต้องเป็นยังไง เพราะบางครั้งเราก็อ่านผ่านๆเราอาจจะไม่ได้เข้าใจแบบลึกซึ้งหรือว่าอะไรต่างๆ แต่ด้วยความที่เราได้มาอัลฟาแล้วทำให้เราได้เข้าใจ การอ่านพระคัมภีร์ให้ถูกวิธี แล้วก็ได้ประโยชน์ที่คุ้มค่าครับ
หลังจากที่เข้าเรียนคอร์สอัลฟานะคะ ก็มีการเปลี่ยนแปลงก็คือได้อ่านพระคัมภีร์มากขึ้นนะคะ แล้วก็ได้ มีแนวทางในการเริ่มต้นการอ่านพระคัมภีร์ใหม่มากขึ้นค่ะ ซึ่งเป็นสิ่งที่ดีมากสำหรับชีวิตคริสเตียนค่ะ
ผมอยากจะแนะนำเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับ เพราะตัวผมเองนั้นมองว่าการที่เราได้พูดในสิ่งที่เราคิด และการได้ฟังในสิ่งที่คนอื่นพูด มันล้วนแล้วแต่จะทำให้เราเติบโตขึ้นครับ
สำหรับใครที่ไม่แน่ใจหรือว่าลังเลนะครับผมคิดว่าถ้าเกิดคุณมีความสนใจเกิดขึ้นมาแล้วเนี่ยไม่ต้องลังเลเลยครับมาเข้าร่วม Alpha Course กับเรานะครับผมมีเพื่อนๆที่น่ารักอาหารที่อร่อย แล้วก็อาจารย์ที่ใจดีครับผมคอยมีกิจกรรมทั้งการเล่นเกม การสามัคคีธรรมในกลุ่มย่อย และกิจกรรมสนุกๆอีกมากมายรอพี่น้องอยู่นะครับผมสนใจให้มาร่วมกับอัลฟ่านะครับ
ไว้เจอกันในอัลฟานะครับ
เจอกันในอัลฟานะคะ บ๊ายบาย
แล้วพบกันที่อัลฟานะครับ ผมรอคุณอยู่นะครับ บ๊ายบาย